มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินก็จะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Ford Ranger นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลเก่านะครับ รุ่นก้านดีดนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวนะครับ ช่างกุญแจเอชินเช่นเคยบริการนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้เราโปรแกรมเสร็จขึ้นดอกเสร็จเราก็จะทดสอบให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับเราจะทดสอบของลูกค้าก่อนนะครับ นี่นะครับไฟขึ้นนะครับ โอเคล็อกของเรานะครับ ไฟขึ้น ปลดล็อกโอเค เราจะมา test สตาร์ทกันนะครับ เพื่อความเร็วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบก้านดีดนะครับเอากุญแจเดิมเข้ามาในรถได้ไม่เป็นไรนะครับก่อนอื่นเพื่อความปลอดภัยเหยียบเบรกเช่นเคยตำแหน่งเกียร์ P นะ อย่าประมาทนะครับของแบบนี้ นะครับ เรียบร้อย เครื่องฟรีสตาร์ทติดง่าย เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกของ Ford Ranger อีกคันหนึ่งนะครับ 0955636282 นะครับ ช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่เช่นเคยครับ ขอบคุณครับ